โอ้โห โอ้โหสายย่อ มันไทยนอพี่นอโอ้โห คนบ้านเดียวกันปะคนบ้านเดียวกัน อุ้ย ครับพี่ร้านขาหมูอยู่ไหนพี่ ขาหมู ขาหมูอยู่ไหนพี่ ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอโอ้ คนไทยสายย่อมันมาก่อน EDM ก่อนเมืองนอก เดินนังเดอเดินนังเดอเดินนังเดอเดินเดินนังเดอเอ้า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  มันไปเยอะมาแล้วเนี่ยฮะนี่ไงนี่ไงแชมป์เมืองทองแล้วมาถึงอีกร้านแล้วฮะคุณผู้ชมครับนี่ง้ออ้ว อยู่น้ำลายครับถึงร้านแชมป์เมืองทองขาหมูเดี๋ยวต้องเข้าไปก่อนนะฮะข้างในครับว่าจะสุดยอดหรือเปล่าฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุยกับเจ้าของร้านนะฮะเจ้าของร้าน
อ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อันนี้ฮะเจ้าของร้านฮะ
เจ้าของร้านครับผม
เจ้าของร้านฮะ
ครับพี่
ผู้ชมครับนี่ฮะเจ้าของร้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านหน้าเด็กจังเลยอ่ะ
อ๋อยังเด็กอยู่เลยครับ
คุณแชมป์
<laughs> ครับผม
แชมป์นี่คือชื่อคุณเลย
ชื่อผมครับผม
เอาเหรอเป็นเจ้าของร้านอายุน้อยว้า นี่มาถึงนี่เขาบอกว่าที่เนี่ยสุดยอดของขาหมู
เรียกได้ว่าถ้าเกิดสำหรับเรื่องขาหมูครับมีหลายเมนูให้ชิม
ครับผม ขอเมนูเด็ดที่แบบขึ้นชื่อเจ๋งสุดในร้านหน่อย
ถ้าสำหรับที่ร้านเนี่ยนะครับก็ต้องลาบขาหมูครับกับกะเพราขาหมูครับ
ครับ ลาบขาหมู
ครับผม
ลาบอาหารอีสานมีข้าวคั่วนะ
ใช่ครับผม
ขาหมูมันอาหารจีนมันอาหารจีนอาหารเหลาลาบมันอาหารอีสานมีการ featuring กันเกิดขึ้น
ใช่ครับผม
มีอะไรอย่างกะเพรา
กะเพราครับ
มันมีแต่กะเพราหมูสับ
กะเพราขาหมู
อันนั้นแน่
สำหรับคนที่อยากกินขาหมู
สองเมนูเด็ด ข้างหลังนี่ใครฮะ
คุณแม่ครับผม <laughs> ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คุณแม่นะฮะสวัสดีคุณแม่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 ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อแม่ปุ๋ยค่ะ
แม่ปุ๋ยฮะแม่ปุ๋ยกับลูกแชมป์
อ่าฮะ ค่ะ
ครับผม
โอ้สูตรนี้เป็นสูตรที่คุณแม่กับพี่แชมป์คิดมาป่ะฮะ
เป็นสูตรของอาม่าครับ
สูตรอาม่า
แล้วเราก็มา adapt ไปเรื่อยๆ
เอาล่ะฮะ
เพื่อให้แบบถูกใจกับคนที่อยู่แถวๆนี้แล้วก็ใครใครใครที่มาเขาก็ติชมเขามีอะไรเราก็มาปรับปรุงเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ๋อ วันหนึ่งเนี่ยใช้ขาหมูกี่ขาพี่แชมป์คุณแม่
ก็เยอะประมาณ30ขาได้ค่ะขึ้นขึ้นค่ะขึ้น
30 ขาเลย ตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนอกจากขาหมูแล้วนี่นะฮะมีอะไรนะอะไรฮะไส้เหรอครับ
ไส้ค่ะไส้
อันนั้นไส้เลย
ครับ
แต่อยากเห็นลีลานิดนึงอะอย่างลูกค้าผ่านเนี่ยตอนคุณแชมป์เด็กๆคุณแม่เรียกลูกค้าไงฮะ
ค่ะก็ขอเชิญนะคะขอเชิญด้านในค่ะขาหมูแชมป์เมืองทองยินดีต้อนรับค่ะ
หิวมากเลยอะอร่อยป่ะร้านนี้อร่อยเปล่า
อร่อยมากค่ะ
อร่อยขนาดไหนอะ
ไร้มันนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสด้วยผักปลอดสารพิษค่ะ
เอาละฮะจะอร่อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปลองชิมกันดูนะฮะเอาละฮะคุณแม่ครับคุณแชมป์คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมสั่งไป2อย่าง
ครับ
ผมอยากได้ลาบกับกระเพราแล้วอะไรอย่างอื่นมาเต็มเลยครับเนี่ยพี่แชมป์ฮะ
แถมครับแถม
อันนี้ของแถม คือทั้งหมดนี้คุณแม่แถมนะฮะแต่คิดค่าน้ำเปล่า
ครับผม
10,000 บาท
ไม่ถึงขนาดนั้นพี่
อ้าววันนี้มีเมนูหลักๆแต่ก่อนจะรู้จักเมนูหลักเนี่ยนะฮะอันนี้มันอะไรครับเนี่ยนะฮะ
ครับ อันนี้ไข่เจียวครับแต่ตามสไตล์ของร้านเราครับผมธีมก็ต้องเป็นขาหมูครับก็คือไข่เจียวขาหมูครับผม
ไข่เจียว โอ้โหไข่เจียวขาหมู
ครับ
ขนาดมะเขือเทศยังมะเขือเทศขาหมูเลยฮะ
ไม่ใช่ <laughs> มะเขือเทศไม่ขาหมูครับแต่ไข่เจียวกินแก้มครับ
อ๋อกินแก้มกินแก้มกินแก้มนี่ไข่เจียวขาหมูอันนี้อะไรฮะ
อันนี้ก็ไข่พะโล้ครับผม
ไข่พะโล้ไข่พะโล้อันนี้นะฮะคุณแม่ฮะคุณแม่
ครับผม
อันนี้ขาหมูค่ะขาหมูรวมค่ะ
ขาหมู รวม
มีนะคะ ไส้แล้วก็มีคากิค่ะแล้วก็มีเนื้อหนังอยู่ในนี้หมดเลยเป็นค่ะ
อ๋อคากิตรงเท้ามัน
ค่ะค่ะตรงเท้าสั่งมาจาก
ตรงเท้ามันเอาละมันเยอะมากเลยฮะงั้นขออนุญาตชิมเลยนะครับแนะนำ2เมนูนี้เป็นเมนูหลักกันบ้างดีกว่าครับและเมนูแนะนำของเราในวันนี้เป็นลาบขาหมูขออนุญาตครับนี่เลยครับ
ครับผม ครับ เปล่าครับ
ลาบขาหมู เรียกว่าอร่อยทุกเมนูฮะพี่แชมป์นะคุณแม่ครับสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะรสชาติจัดจ้านรสชาติขาหมูแบบไร้มันใครชอบแบบไม่อ้วนเนี่ยต้องมาที่นี่เลย
ค่ะ
แชมป์เมืองทองขาหมูแชมป์เมืองทองอยู่ตรงไหนของเมืองทองครับ
ครับผม ครับ ถ้าเกิดตรงเข้ามาจากทางด้านแจ้งวัฒนะนะครับผมตรงเข้ามาทางบอนสตรีทครับเส้นเมนเลยครับผมสังเกตซ้ายมือครับ
ครับ ครับ ซ้ายมือปั๊บ
เลยมสธมาครับผมสังเกตซ้ายมือประมาณ500เมตรครับจะเจอขาหมูแชมป์เมืองทองครับตรงข้ามกับ
ครับ
สุโขทัยอเวนิว99ครับผม
อ๋อใกล้ๆเลยสบายๆเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
ก็จอดรถเสร็จปั๊บก็มาเลย
ข้ามถนนมาได้เลยครับผม
อ๋อมีที่จอดรถเยอะแยะสะดวกสบายเลย
มีที่จอดรถฝั่งตรงข้ามครับเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ
ครับผมเลยทีเดียวนะฮะเอาฝากไปด้วยนะฮะดึกๆคึกกับต้นนะครับแล้วก็ดูรายการเราเสร็จแล้วนะฮะตามรอยผมมาได้เลยครับผมการันตีว่าอร่อยสุดๆแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเราต้องยกเป็นท่าประจำรายการเลยคุณแม่ถ้าพร้อมนะฮะ3
ครับ
2 1ปั๊บยั่วน้ำลายโอ้โหไหลติดยอด โดนต่อเลยช้อนไม่ต้องคุณแม่อันนี้น้ำซุปผมไม่ค่อยใช้ช้อนเพราะว่า
สดเลย
ผมชอบยกซด